เดี๋ยววันนี้พามา เยี่ยมเคสที่จะทำเป็นเทคนิคที่ว่าเราจะย้ายโดมด้านหลังนะครับ เคสนี้เนี่ยจะมีปัญหาตรงว่าผมด้านหลังคุณภาพดีมาก เพราะว่าแน่นแล้วก็หนาและผมเส้นใหญ่ แต่มีปัญหาคือว่าด้านบนเนี่ยผม คนไข้เคสเนี่ยเขาจะล้ำเข้ามา ทยอย ตามเหมือนกับตามอายุที่แบบ มากขึ้นทีนี้ เราก็จะย้ายมาแล้วมาใส่บริเวณนี้ เทคนิคที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแบบว่าไม่ต้องโกนผมแล้วผมยาวงอก แล้วใส่ได้เลย ข้อดีก็คือว่าโอเค คนไข้สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น ไม่ต้องมีการโกนผม แต่ต้องระวังช่วงวัน2วันแรกก็คือว่า เนื่องจากว่ามันจะมีผมที่ย้ายมาปักเนี่ยจะมีคล้ายๆกับลายผมอยู่ ต้องระวังตอนนอนก็คือว่าอย่าไป เอามือไปโดนหรือว่า ไปยุ่งเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกราฟเนี่ยยังไม่เชื่อมเนี่ย มันจะหลุดออกมาได้เคสนี้เดี๋ยวเราจะดูหลังทำไปพอผ่านไปสัก6เดือนถึง9เดือนเนี่ยจะเห็นว่าขึ้นตามแนวบริเวณนี้ เดี๋ยวเราเก็บวิดีโอไว้ตอนที่มาล้างแผลวันที่2วันที่3ให้ดูว่าโอเค เราสามารถเอาผมออกได้โดยที่ไม่ต้องโกนเลย